ครับ เบิ่งกันเลยครับ ได้ประมาณ2 มื้อที่ผมเบิ่งว่ามันไข่ อันนี้มัน ฟักออกเป็นตัวไปมาดูกัน ครับ เนี่ย โอ้ เห็นบ่ครับเห็นบ่นั่นน่ะ ลอยอยู่ครับมันน่ะ บ่เรียบร้อยครับ นั่นลอยน้ำอยู่นะครับริบลับริบลับอยู่น้อยๆนะครับ นั่นแหละครับเขาเพิ่งออกจากวอร์ด ครับ ตัวน้อยๆนะครับ นั่นแหละครับลูกมัน เต็มเลยครับ น่าจะเพิ่งออกจากวอร์ดครับเพราะว่าเนี่ยนะมันลอยออกมาจากวอร์ด ดำๆอยู่ใต้ นี่ครับ แม่นเบิดได้ครับนี่ น่ะเห็นว่าเขาแล่นออกจากวอร์ดมานะครับ เนี่ยครับดำๆเนี่ยนะ นี่ครับขยับอยู่ใต้วอร์ดนะครับเนี่ยนะเขาเพิ่งแล่นออก ถ้าเขาออกไปไกลๆที่จมน้ำเดี๋ยวพ่อเขาที่คาบมาใส่วอร์ดไว้ครับ เนี่ยดำๆนะครับแมนเบิดเลยนะ ตัวออกตัวบ่ออกครับ เสร็จแล้วพ่อเขา อยู่นั่น นะครับเห็นว่าเขาที่ฝ่อลูกเขาลายเรียบเต็มเลยนั่นดำๆ ออกไปแล้ว คอกนี้ผมที่ดูแลดีๆครับ นี่ดำๆแมนเบิดครับนี่ดำๆนี่ดำๆ ตอกเต็กตอกเต็กโอ้น่าสิหลายร้อยอยู่ครับ คอกนี่ เพราะว่าแม่เขาตัวใหญ่แม่บอกไอ้ลูกหมอม ตัวใหญ่แล้วไข่ดก เดี๋ยวผมสิเฮ็ดบ่อไว้อนุบาลต่างหากครับ สำหรับคอกนี่ปลา พอมันนะ ผมใส่ออกไว้นะครับเลยเอาออกมาไว้ใส่แล้ว เพิ่มอากาศ ให้น้ำ เพิ่มออกให้น้ำ เขาจะได้โอกาสรอดหลายครับ ช่วงนี้ เขาเพิ่งคลอดออกมาจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิ อีกประมาณ2 มื้อครับจั่งสิเอาพ่อเขาออก เพราะว่าให้เขาดูแลลูกก่อนจักหน่อย เป็นคลื่นครับบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวเอาออกก่อน เอาออกก่อนเป็นคลื่น ครับเพียบเลย ว่ายออกไปไกลหวานแล้วก็มีครับ ถ้าอยู่ไกลหวานมันอันตรายครับจมน้ำแล้วมัน พ่อเขาข้ามมันใส่หวอดไว้บ่ได้ เห็นพ่อเขามันขี้อายด้วยครับ นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ใต้บอร์ดก็หลายครับดำๆเนาะ ยังทันได้ออกไปก็มี นี่ครับหัวดำๆแม่นเบิดเลยเนี่ยนะ ดำๆนะครับลูกเขา ตัวนิดเดียวครับ
มันเหมือนโดนผู้ใดนั่งกินเหล้ากันสองคน
พอแล้วครับฟักแล้ว ครับอยู่ข้างล่างอ่ะใต้วอร์ดนี่เต็ม กำลังแล่นออกมาครับ นะครับ โอ้ เต็มเลย ครับ ตัวน้อยๆแล่นดับๆอยู่ดำๆ ออกไปไกลแล้วเว้ยพวกนั้น เต็มอ่างนี่เลยครับ กระจายอยู่เต็มอ่างเลยทั่วอ่างเลย เบิ่งไกลๆครับเนี่ยดำๆอยู่ใต้นี่ หัวดำๆนะแม่นเบิดครับ สุดยอด โอเคครับผมเดี๋ยวพ่อเขาที่ตกใจนะแล่นเนาะ เขาตกใจแล้วเขาที่ สามารถกินลูกมันได้เด้ สามารถกินลูกเจ้าของอันตรายครับ หมดแล้ว เดี๋ยวอีก2 มื้อเดี๋ยวผมจะเอาพ่อออกครับ ปิดไว้กัน โอเคครับผม